ชวไปแพ้ สวัสดีสวีดัสยามเย็นนะวันนี้เราอยู่หลังเต็นท์เลยนะเพื่อนๆนะนะครับผมอยู่โซนด้านหลังนะครับวันนี้นะครับผมเรามาถ่ายกันที่ด้านหลังเต็นท์เลยนะครับสถานที่ตั้งไหนน้องนิว
สวัสดีครับพี่สถานที่ตั้งเราอยู่ถนนเลียบทางด่วนเนี่ยสวนกุหลาบครับพี่หรือสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเรากันได้
วันนี้นะน้องนิวเรามีเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงอีกแล้วไมล์แสนห้าเท่านั้นเองนะครับผมวันนี้เรามีเป็น Toyota Innova เพื่อนๆเป็นตัวพิเศษนะครับเป็นตัว Executive ด้วย Executive ก็คือว่าเป็นชุด part รอบคันนะครับแล้วก็ภายในตกแต่งเนี่ยไม่ต้องเชน
อ๋อไม่ใช่แบบ sensitive
อะไรนะฮะ
ไม่ใช่ sensitive
อ๋อไม่ใช่เป็น Executive ครับ Sensitive ก็คือแบบบางทีแบบเศร้าๆไปซื้อซูกัสแล้วไม่มีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไอ้นี่ตลกอะไรบ้างครับเนี่ย นี่ครับผม Toyota Innova นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ Executive นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับสติกเกอร์ก็เดิมแท้จากศูนย์ Toyota เลยนะครับผม คันนี้สวยมากๆนะจริงๆเป็นปี สิบสอง นะครับบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านมากผ่านท้ายแล้วน้องนิวซะหน่อยไหมขอดูท้ายซะหน่อย
พี่ป้ายทะเบียนสวยมากเลยอะ
เขาที่เป็นอะไรฮะ
หกขนทัง
หกอะไรนะ
หกขนตัง
อ๋อขนทางขนตัง
ใช่
อืมอ่ะครับผมคิดบวกฮะ
ช่วงนี้เพื่อนบ้านกำลังกระแสรุนแรงเอาสักนิดนึง
<laughs> ไม่เอาไม่เอาสิอย่าไปกินการเมืองสินี่ท้ายเดิมเพื่อนๆสวยสะอาดนะครับ คันนี้บอกเลยว่าหนึ่งในร้อยพอสมควรนะนะครับถาดเถิดที่สะอาดมากเพื่อนๆนะครับ เบาะคู่หลังพับได้พับโชว์เลย
ได้ครับพี่นี่ครับพี่ปลดสลักแรก
ตรงไหนฮะ
ด้านข้างครับพี่พอปลดปุ๊บ
พับลง
นับหลังจะจะพับลงอย่างนี้พี่สองข้างเลย
แล้วก็ยกขึ้นครับผมอ๋อกด
นี่ก็เหมือนกัน ใช่ครับพี่
แล้วก็เอาลงนะครับ
แล้วก็ที่ดึงประจำพี่นี่ครับ
ดึงสลักออกมาแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ตะขอเข้าไปเกี่ยว
แล้วก็พับ พับนี่ก่อน
อ๋อพับขาด้วยนะครับ
ใช่ครับพี่ก็ต่อเกี่ยวนี้
โอเคอีกข้างนึงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่พี่
อ่ะยกให้ปีนิดนึง อ๋อดึงสลักนะครับแล้วก็ยกขึ้นอ๋อง่ายๆเลย
นี่ครับพี่พับนี่
แล้วก็พับขาลงนะครับแล้วก็เกี่ยว
ใช่ครับ ตอนเอาลงก็อย่าลืมเอาขาขึ้นนะพี่ไม่นั้นมันจะไม่ล็อก
อืมโอเคเลยคันนี้ก็ถือว่าเพิ่มพื้นที่นะ เก็บข้าวเก็บของได้อย่างมากมายนะฮะอ่ะโอเคเรายังไม่ดูภายในเลยนี่
ใช่ครับพี่
มาดูภายในเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนไปภายในอีกสักครั้งได้ไหม เนี่ยครับผม สวยจริงๆครับ Toyota นะครับ Innova นะครับปี สองพันสิบสองนะเพื่อนๆนะออโต้มือเดียวป้ายแดงไมล์แสนห้า นะครับผมสวยจริงๆสีขาวเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะแผงประตูที่สวยสะอาดมากนะครับ นี่ฮะ นี่ครับโรบินสันล็อกใช้ได้ปกติ
เดอะมอลล์ครับพี่
ครับขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดนึง โอ้โหรถนี่หวานเจี๊ยบ เบาะภายในเป็นเบาะภาพยนตร์ด้วย
บ่อหนังครับพี่
เป็นเบาะหนังครับผมสวยสะอาดพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับปรับ volume จากที่พวงมาลัยได้นะครับไมล์ก็แสนห้าเศษเท่านั้นเองนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับดูคอนโซลดูช่องแอร์ดูพรมพวกนี้ก็ต้องบอกว่าสะอาดมากนะ วันนี้เราขยับเวลาขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนนะจะได้เห็นชัดๆกันนะครับเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างนี่สวยสะอาดทุกบานเลยนะเพื่อนนะนี่ใส่ถุงมือขับรถไหมครับเนี่ยอะไรมันจะสะอาดขนาดนี้ฟิล์มเป็น master ด้วยนะครับญี่ปุ่นเลยนะครับซอกมุมนี่เดิมเลยนะ คอนโซลนี่สวยสะอาดจริงๆเพื่อนๆเนี่ยฮะ โอ้โหแอร์เป็นดิจิตอลด้วย นี่ฮะช่องเก็บของสะอาดไหมน้องนิว
ใช่ครับ
ขับมานิ่มไหมเมื่อกี้
นิ่มมากเลย
สุดยอดเลยเนาะ
รถมือเดียวป้ายแดงเป็นอย่างนี้ทุกคันพี่
สุดยอดนะ แถวที่สองนะครับแผงประตูสวยทุกบานจริงเพื่อนๆน้ำตาจะไหลอะดูดิฮะ รถพีพีนี่คือรถบ้านรถเดิมแท้ๆเลยเนาะ
แล้วถ้ารถดีอะพี่
รถดีก็ไปใส่ปลาเก๋าเลยฮะเนี่ยพนักแขนก็ใช้งานได้นะครับแล้วก็เบาะคู่หน้าด้านหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับเห็นบอกเบาะตัวนี้ก็พับได้เหมือนกัน
ได้พี่
อ่ะพับดูหน่อย
เหมือนกันพี่ด้านข้างจะมีนี่ใช่ครับพี่
ตัวนี้นะฮะ อ๋อดึงแล้วก็พับลงตัวนี้ดึงใช่ไหมฮะ
พับลงก่อน เสร็จปุ๊บ
ดึงเสร็จนะฮะแล้วก็พับลงแบบนี้
นี่ตัวนี้จะเป็นที่กดอยู่ข้าง
แล้วก็ยกขึ้นมาเลย
ใช่พี่นี่ครับจะมีลักสลักดำๆอยู่
อ๋อโอเค
เนี่ยพี่อยู่ข้างขา
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดึงเข้าหาตัว
ยกขึ้น ยกขึ้น
เอาดึงหรือยกขึ้นอ๋อยกขึ้นอ๋อยกขึ้น
ยกขึ้น ใช่ พอยกเสร็จปุ๊บ ก็เท่านี้ครับ
โอ้โห แล้วเราก็ยกบอกไปเลยใช่ไหม <laughs> ทีนี้ก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อย่างกว้างขวางนะอุ้ยเปิดท้ายพี่ดูสักนิดได้ไหมอยากจะรู้ว่ามองจากข้างหลังมาจะกว้างแค่ไหนเพื่อนๆเดี๋ยวดูอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ได้
โอ้โหเพื่อนๆนี่ทำเป็นเล่นไปนะ นี่ถือว่ากว้างมากนะ เนี่ยครับ โหสุดๆจริงๆนะจ๊ะปะห้องเครื่องกันดีกว่าภาษี สองห้าหกเก้านะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับมาดูห้องเครื่องดีกว่า สวยจริงๆคันนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะ Innova ปีสิบสอง จะหารถเดิมๆบางใสๆแบบนี้แทบจะหาไม่ได้แล้วนะฮะ แผ่นเพจเดิมเพื่อนๆดูซอกมุมเดิมเลยครับเนี่ยจะสะอาดไปไหนครับเนี่ย โอ้โหสวยจริงๆนะฮะ หม้อน้ำนะครับเดิม สะอาดสะอ้านเลย นะครับ เอ บี เอส เนี่ยครับซอกมุมเดิมมากๆเลยนะ เครื่องนี่สะอาดเอี่ยมเลี่ยมกิ๊บกิ๊บดูเลยครับ เอาโอเคเอาฝากระโปรงเดิม โตโยต้านะครับ นี่ สวยงามมาสักหนึ่งรอบดีกว่าเพื่อนๆนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ กับ Toyota นะครับ Innova ปี สองพันสิบสอง Auto นะฮะเป็นตัว Executive นะครับผม สวยๆเลยปี สิบสอง มือเดียวป้ายแดงไมล์แสนห้า นะครับเจ็ดที่นั่งสวยๆเลยนะฮะ บอกเลยว่ารับประกันบอดี้ จะสวยไปไหนครับเนี่ยมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆนะครับ พี่พีเปิดราคาแค่ สองแสนนะฮะสี่หมื่นห้าพัน บาทพอออกรถ หนึ่งพัน นะครับผ่อนสบายๆเลยนะครับผม นะครับ ส่งฟรีทั่วไทยครับหนึ่งร้อยกิโลแรกนะฮะ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็สามารถซื้อออนไลน์ได้นะฮะพี่พีจัดให้นะครับผม พี่ได้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ